เล่ห์รักทาสซาตาน ตอนที่ยี่สิบแปด ภูรินรีบเข้าไปประคองภรรยาไว้ในอ้อมกอด เขาอยากจะกัดลิ้นตัวเองให้ตายไปซะ เมื่อเธอร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวดขนาดนี้ เขามันโง่ มันเลวเกินกว่าจะหาคำไหนมาพูดได้อีก เขาทำให้เธอเจ็บปวดได้ขนาดนี้ ถ้าเธอไม่ยอมให้อภัยเขา เขาก็จะไม่ว่าอะไร มันสมควรแล้วที่จะต้องเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่เป็นไรนะกอบัว ไม่ต้องร้อง พี่ขอโทษ ถ้ากอบัวยังไม่ให้อภัยพี่ก็ไม่เป็นไร แต่ขออย่างเดียว อย่าร้องไห้เลยนะครับ พี่ไม่อยากเห็นกอบัวร้องไห้ ใจของพี่มันเจ็บปวดไปหมดแล้วคนดี พี่จะยอมเฝ้าดูแลกอบัวกับลูกอย่างห่างๆก็ได้ ภูรินกระชับอ้อมกอดคนตัวเล็กเอาไว้แน่น เขากลัวว่าจะไม่ได้กอดเธอแบบนี้อีก น้ำตาหลั่งไหลเต็มแผ่นหลังของหญิงสาว สัญญาได้ไหมคะ ว่าจะไม่ทำมันอีก จะไม่ทำให้กอบัวต้องเจ็บปวดแบบนั้น น้ำเสียงที่พูดติดขัด เพราะเสียงสะอื้นยังปะปนมา ทำให้ภูรินรีบผ่าตัวออกจากร่างเล็ก สองมือหนายังคงจับไหล่เล็กของเธอเอาไว้ อย่างไม่คาดคิดเลยว่า เธอจะพูดคำคำนั้นออกมา พี่สัญญา สัญญาด้วยชีวิตของพี่ ถ้าพี่ผิดสัญญาขอให้พี่ตายไปจากโลกนี้เลยก็ได้ กอบัวเชื่อพี่เถอะนะครับ ภูรินรีบพูดรัวจนลิ้นแทบจะพันกัน นิ้วหนายังคงเกลี่ยหยาดน้ำตาที่ยังไหลตามใบหน้างาม กอบัวพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ถ้าสัญญาแล้วก็ต้องทำให้ได้นะคะ ขอบคุณครับ คนดีของพี่ พี่ดีใจที่สุดเลย พี่จะเป็นพ่อและก็เป็นสามีที่ดี ภูรินหลับตาเอาหน้าผากแนบชิดกับคนตัวเล็ก วันนี้เป็นวันที่เขาดีใจ และก็มีความสุขที่สุดในรอบสามปีที่ผ่านมา ขอแค่นี้ เขาไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้วล่ะ ชายหนุ่มค่อยๆเลื่อนใบหน้ามาจูบซับน้ำตา แทนที่จะใช้นิ้วเกลี่ยอย่างทุกครั้ง จนน้ำตาแห้งเหือดหมดใบหน้างาม ภูรินจ้องดวงตาหวานซึ้งของภรรยาอย่างไม่ยอมหลบตา พี่รักกอบัว ขอให้กอบัวรับรู้ว่า ทั้งชีวิตนี้ หัวใจของภูรินจะมอบให้กอบัวเพียงคนเดียว สายตาคมเข้ม พูดพร้อมกับจ้องหน้าภรรยารัก สายตานั้นอ่อนโยน และก็ออดอ้อนเหมือนกับว่า เขาอยากจะให้หญิงสาวเชื่อใจ ความจริง กอบัวยังไม่อยากให้อภัยพี่ภูเร็วแบบนี้ แต่เพราะไม่ว่าจะทำยังไง หัวใจของกอบัวมันก็ยังเป็นของพี่ภูมาตลอด กอบัวพยายามตัดใจ พยายามไม่คิดถึง แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะสวนทาง กอบัวรักพี่ภูนะคะ แต่ถ้าครั้งหน้าพี่ภูผิดสัญญาอีก กอบัวจะพาลูกหนีไป ไม่ให้พี่ภูเจออีกเลยตลอดชีวิต สัญญาครับ จะไม่มีวันที่ผู้ชายคนนี้ จะทำให้ผู้หญิงตรงหน้าต้องเสียใจอีกเด็ดขาด เอาหัวของพี่เป็นประกันได้เลย นิ้วหนาของชายหนุ่ม เกลี่ยใบหน้านวลใสอย่างทนุถนอม ไล่ลงมาตั้งแต่หน้าผาก จนมาถึงที่จมูกโด่งรั้น ที่เขาชอบบีบมันอย่างหมั่นเคี้ยว และจบลงที่ริมฝีปาก ที่เขาคิดถึงและโหยหาเป็นที่สุด แขนเรียว โอบรอบคอชายหนุ่มเอาไว้ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะประทับริมฝีปากเข้าหากัน มันเป็นจูบที่นุ่มนวล อ่อนโยน จนเธอแทบจะล่องลอยไปตามสายลม หวังว่าต่อไปนี้จะมีแต่ความสุขตลอดไป คุณพ่อกับคุณแม่จุ๊บกัน เหมือนในละครเลยเนอะมุก เสียงใสๆที่คุ้นหูทำให้ทั้งคู่ต้องรีบผละตัวออกจากกัน ลูกน้อยทั้งสองของเธอ รวมไปถึงภูผา รจนา ขวัญข้าว ธินธรและฉัตรเกล้า และก็ยังมีรามินอีกคน ให้ตายเถอะ อยู่กันครบทุกคน กอบัวหน้าแดง จนภูรินรีบสังเกต แล้วก็คว้าคนตัวเล็กเข้ามากอดเอาไว้ พวกเขารู้ว่าเธออาย กอบัวซุกใบหน้าที่แดงซ่าน ลงกับแผงอกกว้างของคนเป็นสามี กอดหนูด้วยค่ะ น้องมุกอยากให้คุณพ่อกับคุณแม่กอดบ้าง เด็กน้อยทั้งสอง วิ่งเข้าไปหาภูรินและกอบัว ตรงเข้าไปกอดอย่างหนำใจ ท่ามกลางความอบอุ่นที่โอบล้อมครอบครัวเอาไว้ ทุกคนต่างมีความสุขและยิ้มตามกับภาพตรงหน้าที่เห็น จะเหลือก็แต่ ขวัญข้าวเพียงคนเดียว ที่ทุกคนยังเป็นห่วง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะทำเป็นไม่รับรู้กับสายตาห่วงใย ที่ธินธรและฉัตรเกล้าส่งมาให้ พี่ข้าวจะไม่ไปอยู่กับกอบัวจริงๆเหรอคะ ขวัญข้าวส่ายหน้ายิ้มยิ้ม เมื่อกอบัวพยายามชักชวนกันเป็นรอบที่สิบ รบเร้าให้เธอไปอยู่ด้วย หลังจากที่กอบัวและภูรินปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะกลับกรุงเทพกันทันทีเมื่อถึงตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น โตเป็นแม่คนแล้วนะ อย่าทำหน้าจะร้องไห้แบบนี้สิ พี่ก็อยู่นี่แหละ คิดถึงก็ค่อยมาหา ให้พี่ภูพามาหาพี่ก็ได้ ทำอย่างกับว่าพี่อยู่ไกลนักล่ะ ขวัญข้าวจับมือน้องสาวอย่างห่วงใย เธอหมดห่วงแล้ว ในเมื่อน้องสาวของเธอนั้นกำลังจะมีชีวิตใหม่ที่ดี ภูรินสัญญาด้วยชีวิตว่าเขาจะดูแลกอบัวและฝาแฝดให้มีความสุขที่สุด แค่นี้เธอก็พอใจแล้วล่ะ ครับ เดี๋ยวพี่จะพากอบัวมาหาข้าวเอง แต่ว่าอาจจะต้องไปไกลถึงเชียงใหม่ ขวัญข้าวถลึงตาใส่ภูรินทันที ดูเหมือนว่าเขาจะรู้เรื่องของเธอ ทำไมต้องไปไกลถึงเชียงใหม่ล่ะคะพี่ภู กอบัวถามอย่างสงสัยกับคำพูดของคนเป็นสามี เย่เย่ น้องพลอยจะไปหาป้าข้าวที่เชียงใหม่ อยากไปดูหลินปิงด้วยค่ะ น้องพลอยคะ ป้าไม่ได้จะไปเชียงใหม่หรอกค่ะ ป้าจะอยู่ที่นี่ ไม่ยอมไปไหนทั้งนั้นแหละ ทินธรและฉัตรเกล้าได้แต่แอบขำกับคำพูดของขวัญข้าว ไม่รู้ว่าถ้าใครบางคนได้ยินคำพูดที่หนักแน่นเมื่อครู่ จะทำหน้าอย่างไร ขวัญข้าวได้แต่พูดเกลี้ยกล่อมน้องสาวอยู่สักพัก กอบัวถึงยอม พี่ข้าวต้องโทรหากอบัวบ่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องร้านก็อย่าหักโหมมากนักล่ะ ทำคนเดียวเดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอา หรือไม่ก็ปิดไปเลยก็ได้ กอบัวเป็นห่วงน้องราฟ หนูคอยดูแลแม่ดีๆนะครับลูก น้าต้องไปอยู่กรุงเทพแล้ว เอาไว้จะมาเยี่ยมบ่อยๆ กอบัวคุกเข่ากอดหลานชายอย่างโหยหา ใจหายเหมือนกันที่ต้องห่างจากกัน เป็นเด็กดีนะครับ น้ากอบัว รักน้องราฟนะลูก มาให้น้าหอมแก้มหน่อยสิ กอบัว หอมแก้มทั้งซ้ายทั้งขวาจนพอใจ เด็กน้อยที่พลัดพรากจากอ้อมอกพ่อแม่ แต่ฟ้าก็ยังมีตา ส่งเด็กคนนี้มาให้กับพี่สาวของเธอ ลาฟจะดูแลคุณแม่จะเป็นเด็กดีครับ ลาฟก็จะคิดถึงน้ากอบัว น้องมุกน้องพลอยทุกวันเลยนะครับ เด็กทั้งสามคนกอดกันกลม โดยมีฝาแฝดร้องไห้งอแง เมื่อรู้ตัวว่าจะต้องห่างจากพี่ชายที่รัก พี่ลาฟ จะเอาพี่ลาฟไปด้วย รามิน เอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาให้กับน้องสาวที่รักทั้งสองคน อย่าร้องไห้กันเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่รับจะไม่รักเอา เดี๋ยวน้องมุกกับน้องพลอย ค่อยมาหาพี่รับไงคะ ขวัญข้าวกอดปลอบเด็กฝาแฝดอย่างอ่อนโยน เธอคงจะเหงาเหมือนกัน ที่มองไปทางไหนก็ไม่เจอสองร่างเล็กๆ กับเสียงที่เจ้ยเจ้าแบบนี้ ไปกันได้แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณปู่กับคุณย่าเป็นห่วงเอา ภูผาและรจนาลวงหน้ากันไปก่อนตั้งแต่เมื่อคืน ป่านนี้คงจะรอลูกสะใภ้และหลานสาว กอบัวกอดพี่สาวและล่ำลากันสักพัก จึงยอมไปแต่โดยดี ขวัญข้าวยิ้มตามหลังน้องสาวไป กอบัวน่ะ ยังเหมือนเด็กน้อยสำหรับเธอเสมอ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน อติวิทย์ยืนมองร่างบางที่เขาโหยหามาโดยตลอด เขาแอบมองเธออยู่อย่างนี้มาสามสี่วันแล้ว เขารู้ว่าเธออยู่ที่นี่ ก่อนที่ภูรินจะรู้เสียอีก ตั้งแต่วันที่เธอไปพบเจอภูรินที่โรงแรม ใจของเขานั้นอยากจะเข้าไปหาเธอเหลือเกิน แต่ติดตรงที่มีเด็กชายตัวน้อยที่ตามติดหญิงสาวไม่ห่างไกล ภูรินบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเธอ เป็นไปไม่ได้ ลูกของเขาและเธอ เขาไม่อยู่แล้ว เมื่อนึกถึงลูกของเขาและเธอที่สูญเสียไป มันก็ยังเจ็บหน่วงในใจทุกครา เขาทำบุญให้ลูกน้อยที่เสียไปอย่างไม่มีวันกลับทุกวันตอนเช้า เด็กชายคนนั้นดูเหมือนจะเป็นเด็กต่างชาติด้วยซ้ำไป แต่มันก็อดแปลกๆในใจไม่ได้ หรือว่าเธอจะมีคนรักใหม่ไปเสียแล้ว ความคิดทั้งหลายตีกันจนยุ่งเหยิงไปหมด ได้แต่รีบโทรไปหาคนที่เขาคิดว่าพึ่งได้ แล้วก็ได้คำตอบที่ทำให้เขาโล่งใจ ดูเหมือนภูรินกำลังจะมีความสุขเสียที ที่ได้ปรับความเข้าใจกับภรรยาและลูกน้อยได้สำเร็จ จนเหลือก็แต่เขา ไม่รู้ว่าเธอจะยอมมองหน้าเขาหรือเปล่า ร่างสูงได้แต่ถอนหายใจ เขาทำไม่ดีกับเธอ จนเขายังไม่คิดที่จะให้อภัยตัวเองเลยด้วยซ้ำไป ดีแต่ทำร้ายร่างกายและจิตใจ แต่เธอกลับปกป้องคนเลวอย่างเขาด้วยการที่ต้องมารับเคราะห์แทน จนสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป เขายังไม่พร้อม ยังไม่กล้าที่จะออกไปเผชิญหน้ากับเธอในตอนนี้ พี่ไทม์กับปลามจะกลับวันไหนล่ะคะ วันนี้เธอไม่ได้เปิดร้าน เพราะมัวแต่วุ่นวายกับการพูดคุย และการตื้อของน้องสาว ที่จะให้เธอไปอยู่ด้วยจนไม่ทันได้ทำอะไร น่าจะพรุ่งนี้นะ นานๆทีจะได้พักผ่อนยาวๆสักทีนะ ทินธรพูดพร้อมกับโอบไหล่ฉัตรเกล้าเข้าหาตัว ขวัญข้าวได้แต่ยิ้มตามกับคู่รักตรงหน้า แล้วพี่ไทม์กับปลามมีอะไรจะบอกข้าวอีกหรือเปล่าคะ ข้าวหมายถึงเรื่องอะไรเหรอ พี่ไทม์มีอะไรจะบอกข้าวเหรอคะ สำหรับปาล์มไม่มีนะ ทินธรก็ส่ายหน้าเหมือนกับไม่มีอะไรจะบอกเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าจะปิดขวัญข้าวไม่อยู่ซะแล้ว ออกมาเถอะค่ะ ข้าวเห็นตั้งนานแล้ว เห็นมาหลายวันแล้วด้วย ขวัญข้าวตะโกนออกไป ให้คนที่แอบอยู่หลังต้นไม้ได้รับรู้ ทินธรกับฉัตรเกล้ามองหน้ากันอย่างตกใจ ไม่คิดเลยว่าขวัญข้าวจะรู้ตัวมานานแล้ว อติวิทย์ค่อยๆขยับตัวออกจากที่ซ่อน ตอนนี้เขากำลังเหงื่อตก ไม่คิดว่าเธอจะรู้ตัวเร็วแบบนี้ แต่ละก้าวที่ย่างก้าวเข้าไปหาเธอนั้น มันช่างกังวลใจเหลือเกิน ข้าว คือ คือว่าพี่ กลับไปเถอะค่ะ เสียเวลาเปล่า ข้าวอยู่ที่นี่ข้าวก็มีความสุขดีอยู่แล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน กับใบหน้าที่ยิ้มเป็นปกติของเธอ แต่ถ้อยคำนั้นมันช่างบาดใจคนฟังสำหรับเขาเหลือเกิน เขายอมให้เธอดุด่าทุบตีซะดีกว่า แต่เธอทำหน้าและพูดเหมือนไม่ได้โกรธเคืองกัน แต่ดูเย็นชาจนเขากลัว แม่ครับ ลุงคนนี้นี่ใครเหรอครับ รามินถามขึ้นมาอย่างสงสัย สองแขนโอบกอดคนเป็นแม่ไว้อย่างหวงแหน เขาเป็นพี่ชายของอาปามครับ ไม่ใช่นะ เป็นพ่อของหนูไงลูก ราฟ อติวิทย์ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เนียนตรงเข้าไปกอดทั้งแม่และลูกอย่างรัดแน่น จนขวัญข้าวสลัดตัวออกแทบไม่ทัน ทั้งธินธรและฉัตรเกล้าที่ยืนมองอยู่ต่างตกใจ เพราะไม่คิดเลยว่าอติวิทย์จะใช้วิธีแบบนี้ ท่าทางไอ้ปายจะเจอดีนะ พี่ว่าเราไปหาที่เดินเล่นกันเถอะ นี่ พี่ปาย พูดอะไรออกไปคะ ราฟ อย่าไปฟังนะลูก ขวัญข้าวพูดอย่างรวดเร็ว หน้ากำลังเห่อร้อนด้วยความโกรธ พ่อของลาฟจริงๆเหรอครับ แต่ว่าเด็กชายดูเหมือนจะไม่สนใจขวัญข้าว เอาแต่จับจ้องชายหนุ่มตรงหน้าที่เขาบอกว่าเป็นพ่อ ครับ มีพ่อปาย แม่ขวัญข้าว แล้วก็ราฟยังไงล่ะครับ เข้าบ้านกันเถอะนะ พ่อหิวข้าวแล้ว อติวิทย์เดินจูงมือรามินเข้าไปในบ้าน โดยที่ไม่สนใจขวัญข้าวที่กำลังยืนโกรธหน้าดำหน้าแดง ในเมื่อเธอทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างเขากับเธอ ทำเย็นชากับเขาอย่างนี้ เขาก็ต้องใช้วิธีนี้เหมือนกัน ถือคติ ด้านได้อายอด ออกไปนะ กลับไปเลย ราฟเขามาหาแม่ ขวัญข้าวเดินกระทืบเท้าเข้ามา ปากเล็กๆนั่น ลั่นวาจาไล่คนตัวโตอย่างเสียงสั่น ทำไมคุณแม่ไล่คุณพ่อแบบนี้ล่ะครับ คุณพ่อเพิ่งจะมาหาราฟเป็นครั้งแรก คุณแม่ไล่แบบนี้คุณพ่อจะเสียใจนะครับ ราฟก็เสียใจด้วย อาติวิทย์ยิ้มกลิ่ม เขาเริ่มที่จะหลงรักเด็กชายคนนี้เต็มเป่า ไม่ใช่เพราะจะใช้เป็นสะพานข้ามไปหาเธอ แต่เพราะเด็กคนนี้เปรียบเสมือนทั้งลูกของเธอและเขาที่สูญเสียไป คืนนี้พ่อขอนอนกับน้องราฟได้หรือเปล่าครับ เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นที่ข้างหูของเด็กชาย ซึ่งรามินก็รีบพยักหน้าออกมาทันที ข้าวขอคุยด้วยหน่อยค่ะ อติวิทย์ลุกตามหญิงสาวที่รักออกไป โดยกำชับให้รามินคอยอยู่ในบ้าน ซึ่งเด็กชายก็รับฟังเป็นอย่างดี ร่างสูงเดินตามหญิงสาวไปที่สวนหย่อมข้างๆตัวบ้าน ขวัญข้าวยื่นหันหลังให้เขาอยู่ ชายหนุ่มตรงเข้าไปโอบกอดร่างบางจากทางด้านหลังด้วยความคิดถึง ข้าว ข้าวอย่าไล่พี่ไปเลยนะ พี่พี่ขอโทษ อติวิทย์กระชับอ้อมกอดเอาไว้แน่น เมื่อเธอขืนตัวไม่ยอมให้เขากอด ข้าวยกโทษให้ค่ะ ข้าวไม่โทษพี่ปาย แต่ขอให้เรื่องทุกอย่างมันจบนะคะ รวมไปถึงเรื่องของเราด้วย แทบจะไม่มีแรงเมื่อได้ยินคำพูดที่ชัดเจนออกมาจากปากของเธอ ข้าวยังโกรธพี่อยู่ พี่ขอโทษนะข้าว จะด่า จะตบตีพี่ยังไงก็ได้ แต่อย่าทำแบบนี้ อย่าทำเหมือนกับว่าไม่รักพี่แล้ว ข้าวเคยรักพี่ปายค่ะ ขวัญข้าวหันมาพูดกับชายหนุ่มด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม จนอาติวิทย์เจ็บแปลบไปถึงขั้วหัวใจ แต่ว่าพี่รักข้าว ไม่ว่าจะเมื่อก่อน หรือว่าตอนนี้ ก็ยังรักเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าตอนนี้ข้าวหมดรักพี่แล้ว พี่ก็จะทำให้ข้าวกลับมารักพี่อีกครั้ง เขาจะไม่มีวันเสียเธอไปอีกเด็ดขาด ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีอะไร เขาก็จะไม่ยอมปล่อยเธอไปอีก คงไม่มีวันหรอกค่ะ เสียเวลาเปล่า ความรักข้างเดียวของข้าวมันหมดลงไปตั้งแต่ตื่นมา พบเจอกับความจริงว่าลูกไม่อยู่กับข้าวแล้ว แต่ว่าข้าวจะไม่โทษพี่ปายนะคะ เพราะที่ลูกจากไป มันเป็นเพราะตัวข้าวเอง ไม่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ความผิดของข้าว มันเป็นเพราะพี่เอง ข้าวอย่าโทษตัวเองแบบนั้น อาติวิทย์กอดปลอบขวัญข้าว เมื่อเธอเอาแต่โทษตัวเองอยู่อย่างนั้น ทั้งๆที่มันไม่ใช่ความผิดของเธอด้วยซ้ำ มันเป็นความผิดของเขาทั้งหมด อาติวิทย์ได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างกัดกลุ่ม ถึงแม้สามสี่วันที่ผ่านมา เขาจะอยู่ใกล้ขวัญข้าวมากเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนเธอจะยิ่งไกลห่างออกจากเขาไปมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีช่องว่างช่องใหญ่ๆอยู่คั่นกลาง ทินธรและฉัตรเกล้ากลับไปตั้งแต่สองวันที่แล้ว ทั้งสองคนได้แต่ให้กำลังใจเขา ให้เขาสู้ต่อไป ซึ่งเขาก็จะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด แต่มันก็อดท้อในใจไม่ได้ ไม่ว่าจะทำดีมากเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้ผล เธอไม่เปิดใจให้เขาแม้แต่สักนิดเดียว เจอหน้ากันก็เอาแต่ขับไล่ใส่ส่งเขาทุกครั้ง แต่ว่าเขาไม่โกรธเธอเลยสักนิด ขวัญข้าวที่เคยเป็นเหมือนลูกแมวตัวน้อยๆ ตอนนี้กลายร่างเป็นเสือสาว แถมยังดุมากๆอีกด้วย ให้มันรู้ไปเลยว่า เขาจะทำให้เธอใจอ่อนไม่ได้ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเธอแล้ว เขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง ต้องทำให้เธอประทับใจให้ได้ แผนการถูกถ่ายทอดให้รามินฟังอย่างละเอียด ซึ่งเด็กชายก็ยอมทำตามแต่โดยดี คุณแม่จะต้องหายโกรธคุณพ่อแน่นอนเลยครับ ราฟเอาใจช่วย อติวิทย์ลูบหัวลูกชายนอกไส้อย่างเอ็นดู ดีมากครับลูกชายพ่อ ทำไมน่ารักแบบนี้นะ รามินน้อยคนนี้ทำให้เขาหลงรักมากขึ้นทุกๆวัน จนแอบคิดว่าเป็นลูกชายของเขาและขวัญข้าวจริงๆ ลาฟอยากให้คุณพ่อกับคุณแม่ดีกัน ครอบครัวของเราจะได้มีความสุข ครับ ครอบครัวของเราจะต้องมีความสุข พ่อรักราฟนะ อติวิทย์หอมแก้มลูกชายอย่างรักใคร่ เขาไม่แปลกใจว่าทำไมขวัญข้าวถึงได้รักเด็กน้อยคนนี้ยิ่งนัก เพราะขนาดเขาเองก็ยังรักเด็กชายคนนี้ได้ขนาดนี้เชียว ลาฟก็รักพ่อครับ ดีใจที่พ่อมาหาราฟกับคุณแม่ เรารีบเตรียมของกันเถอะครับ เดี๋ยวคุณแม่จะมาเอาซะก่อน ราฟเอานี่ไปติดนะ เดี๋ยวพ่อจะรีบเตรียมอาหาร สองพ่อลูกต่างลงมือเตรียมข้าวของที่พูดกันเอาไว้ ระหว่างรอให้ขวัญข้าวกลับมาจากตลาด เขาหวังว่าขวัญข้าวคงจะชอบกับสิ่งที่เขาตั้งใจทำให้เธอ แค่เธอยิ้มออกมาอย่างพอใจ แค่นั้นเขาก็ดีใจมากแล้ว และพอที่จะมีกำลังใจสู้ต่อไปอีกแน่นอน ขวัญข้าวเข็นจักรยานเข้าบ้าน หลังจากกลับมาจากตลาดเพื่อซื้อของไว้เตรียมขายของพรุ่งนี้ ตอนนี้เธอขายแค่อาหารเพียงอย่างเดียว ส่วนพวกขนมนั้นเธอไม่ได้ทำ เพราะว่ามันจะเหนื่อยเกินไป หลังจากนำจักรยานมาเก็บเข้าที่ ขวัญข้าวเริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติ วันนี้บ้านแลดูเงียบๆ ผิดจากทุกๆวัน แทนที่อติวิทย์และรามินจะต้องรีบวิ่งมารับของจากเธอไปถือเข้าบ้านกัน แต่ว่าวันนี้มันไม่เป็นเช่นนั้น เธอเกือบจะใจอ่อนไปกับการกระทำของเขาอยู่ทุกวัน ไม่รู้ว่าที่เขาทำแบบนี้ เพราะว่ารู้สึกผิดหรืออะไร เธอเองก็ไม่กล้าเอาหัวใจตัวเองเข้าไปเสี่ยงอีกแล้ว เมื่อก่อนเธอรักเขามาก ทุ่มเทให้เขาทั้งหัวใจ แต่เขากลับทำร้ายหัวใจของเธอจนไม่เหลือชิ้นดี จนเธอนั้นไม่กล้าที่จะยอมรับรักเขาอีกครั้ง ลาฟ อยู่ไหนลูก ทำไมไม่เปิดไฟ ขวัญข้าวเดินเข้าไปในบ้าน ทางที่มันมืดมิด ปากก็ร้องเรียกหาลูกชายด้วยความเป็นห่วง แต่แล้วภาพตรงหน้ากลับทำให้เธอหัวใจเต้นแรง หมู่ดวงดาวที่ติดตามฝาผนัง สะท้อนแสงออกมา เมื่อห้องทั้งห้องมืดมิด ราวกับว่าท้องฟ้าจำลอง มันสวย สวยจนเธอต้องเผลอยิ้มออกมา แต่เมื่อคิดได้ก็หุบยิ้มทันที พอดีกับที่ไฟสว่างขึ้นมาแทนที่ เสียงพลุแบบอัดอากาศก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง เมื่อเธอหันหลังกลับไป ก็พบกับสายรุ้งที่พุ่งออกมาจากพลุที่อัดอากาศนั่น และเมื่อมองไปยังด้านหลัง ก็พบกับเค้กก้อนโต รวมไปถึงพวกอาหารที่หลากหลายบนโต๊ะ สุขสันต์วันเกิดครับข้าว อติวิทย์พูดออกมาก่อนคนแรก เมื่อยังไม่เห็นเธอยิ้มออกมาอย่างที่คิดเอาไว้ แต่มันก็ไม่เป็นไร แต่ก็อดเสียใจไม่ได้ สุขสันต์วันเกิดครับแม่ ราฟขอให้แม่มีความสุขมากๆ รามินตรงเข้าไปกอดมารดา และอวยพรด้วยความรักทั้งหมดที่มี ขอบคุณนะครับ ราฟช่วยไปหยิบของให้แม่ก่อนได้ไหม ที่ห้องนอนของแม่ มันอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งน่ะ พี่ปายทำอะไรคะ ทำไมรกบ้านแบบนี้ เก็บให้หมดเลยนะ ของแบบนี้ข้าวไม่ต้องการ เสียงตวาดเล็กๆเหมือนกับไม่พอใจกับสิ่งตรงหน้า ทำให้อติวิทย์สลดลงอย่างเห็นได้ชัด เขาเสียใจมากกับคำพูดของเธอ แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่เคยโกรธเธอเลยแม้แต่น้อย พี่ขอโทษที่ทำให้ข้าวไม่พอใจ พี่แค่คิดว่าข้าวน่าจะชอบน่ะ พี่ปาย ไม่ต้องทำอะไร หรือว่าพยายามทำอะไรอีกแล้วล่ะค่ะ กลับไปเถอะ มันไม่มีประโยชน์อะไร ข้าวเบื่อที่จะพูดแล้ว เธอกลัวว่าถ้าเธอใจอ่อนกับเขา เธอเกิดอยู่ด้วยกันไป เธอจะแน่ใจได้ยังไง กับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของชายหนุ่ม สู้ไม่ต้องพบเจอกันเลยดีกว่า แม้จะต้องเจ็บปวดตอนนี้ แต่ก็ยังดีกว่าให้เขาทำร้ายเธอซ้ำๆซากๆ พี่ต้องทำยังไง ข้าวถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ต้องทำยังไง ข้าวถึงจะกลับมารักพี่ อติวิทย์พูดออกมาอย่างปวดร้าวในใจ ไม่มีทางไหนเลยเหรอ ที่เธอจะกลับมาหาคนอย่างเขาอีก ความรู้สึกบางอย่างที่มันสูญเสียไปแล้ว มันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ดังเดิมหรอกนะคะ แก้วที่มันแตกจนละเอียด ไม่ว่าจะทำยังไง มันก็ไม่สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ใส่น้ำลงไปมากเท่าไหร่ มันก็รั่วออกมาอยู่ดี มันก็เหมือนหัวใจของข้าว ที่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันแหลกเหลว ตั้งแต่วันที่โดนหลอกลวง ทุกวันนี้ก็ยังนึกถึงเหตุการณ์นั้น มันเหมือนมีดที่กรีดลงที่หัวใจข้าวซ้ำๆซากๆ ต้นเหตุมันก็เกิดมาจากความไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อมั่นกัน ตอนนี้ข้าวหมดศรัทธาในความรักไปแล้ว ทุกวันนี้ข้าวอยู่กับลูกแค่สองคน ข้าวก็มีความสุขดีค่ะ กลับไปในที่ของพี่ปายเถอะนะคะ อย่ามาจมปลักกับข้าว อย่าให้ข้าวต้องลำบากใจอีกเลยนะ พี่ เข้าใจแล้ว ไม่โกรธเลยสักนิด ทุกอย่างที่เธอพูดออกมา เขายอมรับมันทุกอย่าง ยอมรับผิดทุกอย่างโดยที่ไม่โต้แย้งแต่อย่างใด จริงอย่างที่เธอว่า ต้นเหตุมันเกิดมาจากความไม่เชื่อใจ และความไม่เชื่อมั่นซึ่งกันและกัน เขาไม่เคยเชื่อใจเธอเลย ทั้งๆที่เธอพยายามบอกหลายต่อหลายครั้ง แบบนี้เองสินะ ผลสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องได้รับความเจ็บปวดกลับไปเหมือนเดิม ร่างกายของเขามันแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะให้เดินออกจากบ้านหลังนี้ ไม่อยากจากเธอไปไหนอีก เพียงแต่เธอไม่ต้องการที่จะเห็นหน้าเขาอีกต่อไปไม่ต้องการเขาอย่างวันวานอีกแล้ว เขาก็ได้แต่ยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น หัวใจของเขายังอยู่ที่เธอ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะรักเธอไม่เปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้รักเขาแล้วก็ตาม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเล่ห์รักทาสซาตานตอนที่ ยี่สิบแปด เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนหวังว่าจะชอบกันนะคะส่วนตอนนี้เนี่ยกอบัวกับคุณภูรินก็เรียกได้ว่ามีความสุขกันแล้วนะคะก็เหลือแต่คุณอติวิทย์หรือว่าคุณปายและก็น้องขวัญข้าวของเราก็ยังไม่สมหวังนะคะสำหรับคู่นี้ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคนส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ